ครับ สวัสดีครับ ผมเกษตรอินดี้นะครับ ทรัพย์สมบัติฟาร์มนะครับ วันนี้จะมา สอนวิธี เสียบ รากมะม่วงนะครับ โดยวิธีที่คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ วิธี ตัดกิ่งมาเสียบนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นราก มะม่วงแก้วนะครับ ส่วนนี้เป็น เนี่ยครับต้นใหญ่เลยนะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ เขียวสวยนะครับ กิ่งเขียวสวย เราก็ขึ้นไปตัดกิ่งมานะครับ เนี่ย แล้วก็พันเทปนะครับ พันเว้น เนี่ยครับ ยอดตานะครับ เนี่ยเป็นช่วงตาเนี่ยครับ เว้นไว้นะครับ ช่วงปลายนะครับ ตรงนั้นก็พันให้มิดเลยนะครับ พันให้สนิทนะครับ พันจากล่างขึ้นบนนะครับ กันเวลาฝนตกครับ อย่าให้น้ำเข้าครับ เดี๋ยวมันจะเน่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยววิธีการจะ มาสอนนะครับ เนี่ยครับ เราก็ได้กิ่งมาขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตัด ไอ้ รากมะม่วงแก้วนะครับ อย่าให้ช้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะเน่าครับเนี่ย ตัดแผลประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ ตัดไว้ทั้งสองต้นเลยนะครับ สองตอครับเนี่ย ตัดไว้สองตอเลยเนี่ยครับ ง่ายๆนะครับ วิธีขยายพันธุ์ แบบนี้ครับง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เราก็เฉือนแผลเลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็เฉือนแผลเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับเปิดแผลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เสียบเลยนะครับ นี่ครับ วิธีนี้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ เกษตรผมก็ไม่ได้เรียนนะครับ อาศัยว่าใจรักครับ ทำไปเรื่อยครับ ลองผิดลองถูกไปอย่างนั้นนะครับ แต่วิธีนี้ลองมาแล้วนะครับ ติดนะครับ ง่ายนะครับ ไม่ต้องขึ้นไป เสียบบนต้นนะครับ พันเลยครับ ลองทำดูนะครับ พันจากล่างขึ้นพันจากล่างขึ้นบนนะครับ พันให้แน่นก่อนอันนี้พันให้แน่นก่อน ก็ไม่ต้องแน่นเท่าไหร่นะครับ พอให้มันอยู่พอ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ต้นที่ผมทำไว้นะครับประมาณ10 วัน 10 วันได้ครับ มันกำลังเริ่มแตกยอดแล้วครับ แค่นี้ครับ วิธีนี้ง่ายนะครับ ปีหน้าก็ได้กินลูกแล้วครับ ถ้าเราเพาะเม็ดเนี่ยโอ้โหนานครับ ตอนกิ่งทาบกิ่งก็ต้องเก่งจริงๆนะครับขึ้นไปทำต้นครับยากครับ เนี่ยถ้าต้นเล็กไม่เป็นไรต้นใหญ่โอ้โหทำยากมาก เนี่ยวิธีนี้ง่ายนะครับ พันเลยครับ พันจากล่างขึ้นบนนะครับ พันขึ้นไปเลย แค่นี้ครับ